ผักกระหล่ำดอกใส่เข้าไปครับ ใส่แครอทเข้าไปอีก ถั่วฝักยาวครับผักกาดขาวนะครับ ใส่เข้าไปครับ สวัสดีครับวันนี้ตัวดำจะพามาทำ แกงส้ม ผักรวมนะครับใส่ปลาย่างนะครับวัตถุดิบของเราก็มี ปลาย่างครับผักกระหล่ำดอกนะครับ ถั่ว หัวไชเท้า แครอทนะน้ำมะขามครับโดดน้ำตาล พริกแกง ชูรสนะครับน้ำปลาต้มปลาก่อนครับ เราก็จะมาตำกับพริกแกงครับ ประมาณนี้นะครับ พริกแกงโคก ด้วยกันนะเข้ากันนะครับ ก็ ก็ได้เลยครับ เราก็จะไปใส่หม้อเนี่ย ครับไปใส่ครับ คน ถ้าเราสอบน้ำหลายๆแล้วก็ใส่เราใส่เนื้อปลาเข้าไปครับ ผักกระหล่ำดอกใส่เข้าไปครับ เติมน้ำสักหน่อยครับ ก็จะใส่แครอทเข้าไปอีก ถั่วฝักยาวครับผักกาดขาวนะครับ ใส่เข้าไปครับ เราก็จะมาปรุงเครื่องใส่น้ำมะขามเข้าไปครับ ชูรสครับ น้ำตาลทรายนะครับตัดน้ำปลาครับ จะลูกโดดใส่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวก็ลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมัน ได้อย่างแบบเราต้องการนะ รสกำลังพอดีเลยครับ นะครับ แกงส้ม ผักรวมนะครับใส่ปลาย่างครับ แล้วก็ไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยครับนะครับ นี่ครับ แกงส้มผักรวม ใส่ปลา ย่างนะครับถ้าชอบ เมนูนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด เมนูต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ